ดูน้องทรายกินขี้แม่นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตลอดเลยนะนี่กินแค่แม่ก้อนนี้มันจะหมดไหมดูดิ หมดไปครึ่งก้อนแล้วนะ หมดครึ่งก้อนแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปใกล้พวกนี้เดี๋ยวโดนทิป โมกาลี ดิ โมกาลี นี่นี่นี่กินที่คือไปก้อนไปก้อนเลยทีละก้อนนะ แล้วก็ผมขอ นี่ อร่อยเว้ย ไม่ต้องเคี้ยวเองนะ กินขี้แม่ไปเลยทีเดียวทำให้ย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว นี่ใส่ยับเลยใส่ ใส่ยับใส่ยับ นี่ ที่สองคนนี้ยิ้มใหญ่ ไม่ไม่เคยได้เห็นนะแต่ว่าที่นี่มันก็ปกตินะที่กินขี้แม่นะมันปกติของแบบช้างนะเพราะว่ามันกินเองไม่ได้เนาะมันยังเล็กอยู่เนาะ แต่ตัวนี้เนี่ยที่จริง โมบะ แม่มันเรียกไม่ได้เรียกลูกอะก้อนนี้จะหมดไปเลยให้ดูเพื่อนนะนี่ใส่ยับใส่ ลอยลอย ลอย ใส่ยับ กินแล้วง่วงไปด้วยกินไปด้วยง่วงไปด้วย อย่างนี้เนี่ยมันจะผ่านไหม เนี่ย กินขี้แม่อีกแล้ว ใส่ยับ เกือบหมดแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้ครึ่งเหงือเกือบหมดแล้วเกือบหมดแล้วเอ๊ะกันแล้วนี่นี่นี่ นี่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 เข้าใกล้ไม่ได้แล้ว เอาว่าโมเอะอะไรโมเอะไป นี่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 ถึกแล้วผมบอกแล้วถ้ามันกินขี้แม่นี่เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเคยไปแล้วผมเคยโดนหนึ่งครั้งแล้วนะเดี๋ยว เพื่อนๆจะดูใน TikTok ยูทูบ ก็ได้ผมเคยดูหนึ่งครั้งโดนหนึ่งครั้งแล้วเพราะว่าถ้ากินขี้แม่อยู่เนี่ยเข้าไปรบกวนไม่ได้นะ บอกคุณแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ท่านนี้เนาะ เดี๋ยวขยับไปอันนี้อยู่ใกล้ไม่ได้นะอยู่ใกล้มันอันตรายว่ะ เกือบหมดแล้วนะก้อนนี้ ที่ก้อนนี้เกือบหมดแล้ว ก้อนนั้นเกือบหมดเลย กินขี้แม่เก็บจริงๆเลย เดี๋ยวยังไม่หมดนะ ไปแล้วครับ นี่คงไว้ด้วยเนาะ ว่าเข้าใกล้ผมแล้วผมถ่ายวิดีโอไม่ให้ถ่ายนะ นี่กินกินจะหมดก้อนแล้วนะเพื่อนก้อนนั้นเหลือแค่นิดเดียวแล้วเนี่ยก้อนใหญ่ตรงนี้นะ หมดก้อนแล้วสามนาทีวันดีเลยเพื่อนเออจะใส่ไหมใส่ยับไหมใส่ไหม กินไหมเดี๋ยวรอลุ้นดูว่ากินไหมเออเดี๋ยวทีบของมาดิ พี่ผมเอาดิ โอ้ยไม่เห็นแล้วอยู่นะ เออ น่าจะอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้ว <laughs> ขอจบเพียงเท่านี้เพื่อนเดี๋ยวมาหากันแล้ว จบเพียงเท่านี้ถ่ายอะไรที่แบบ อันนี้มันทำมันยากๆเลย